คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้อนุมัติการจ่ายเงินสวัสดิการพิเศษให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้คนละ 3,500 บาทต่อเดือน นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้อนุมัติการจ่ายเงินสวัสดิการพิเศษให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยปรับเพิ่มค่าตอบแทนพิเศษรายเดือนและเงินสวัสดิการสำหรับการปฏิบัติงานประจำสำนักงานในพื้นที่พิเศษให้แก่ผู้ปฏิบัติงานของสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสงขลาใน 5 อำเภอ ได้แก่อำเภอจะนะ อำเภอเทพา อำเภอนาทวี อำเภอสะบ้าย้อย และอำเภอสะเดา โดยให้ปรับเพิ่มในอัตราคนละ 3,500 บาทต่อเดือน ทั้งนี้สำหรับการปรับเพิ่มอัตรามีผลตั้งแต่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 ซึ่งเป็นไปตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเป็นห่วงที่จะไปดูแลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับยะลาปัตตานีนราธิวาสและก็สงขลา5อำเภอ คืออำเภอจะนะเทพา นาทวีสะบ้าย้อยและสะเดา ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ขอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาให้ความเห็นชอบปรับเพิ่มค่าตอบแทนพิเศษรายเดือนและเงินสวัสดิการสำหรับการปฏิบัติงาน ประจำสำนักงาน ให้แก่ผู้ปฏิบัติงานของสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางนะครับในเขต 3-4 จังหวัดนี้ โดยที่หน่วยงานอื่นๆเนี่ยก็ได้เพิ่มค่าเสี่ยงภัยมาแล้วแต่ว่าของสกยเนี่ยก็ยังได้น้อยอยู่ทางกระทรวงเกษตรก็ได้ขออนุมัตินะฮะเป็นคนละ 3,500 บาทต่อเดือนนะฮะจากเดิมที่ได้ 1,000 ถึง 2,500 บาทก็เพิ่มเป็น 3,500 บาทต่อเดือนซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้ให้ความเห็นชอบครับ